โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของการตรวจเช็คเซนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเซนเซอร์หลักตัวหนึ่งคล้ายๆ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เราก็คือ ที พี เอส คือเป็นตัวที่ส่งสัญญาณว่าผู้ขับขี่ต้องการความเร็วมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเจ้าตัวนี้เสียเนี่ยเป็นไปได้ครับที่ทำให้รถมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกัน อ่า นี่ก็อยู่ที่แฮนด์ข้างขวานะครับ พอเราถอดสายมาก็เป็นแบบนี้ อ่า แต่บางรุ่นก็จะเป็นปลั๊ก ที่เราเสียบง่ายหน่อยนะครับไอ้แบบนี้ก็ยากหน่อยนะครับ แต่เราก็มีตัวช่วยครับก็คือ เจ้าเข็มหมุด อ่าโอเคนะครับ เจ้าเครื่องมือตัวนี้เองใช้เหมือนเดิม เราใช้ไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือส่วนของกล่อง อ่า ส่วนนี้ส่วนของมอเตอร์ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ คันเร่งเกียร์นั่นเองนะครับอ่ะสองไอ้นี่มันตรวจได้ทั้งสองอย่างเลยนะทั้งคันเร่งเกียร์อ้าวเรามาดูกันก่อนว่ามันมีสีแดง สีเขียว สีดำ ความเข้าใจเราคือแดงก็คือบวก ดำก็คือลบถูกไหม เขียวก็คือสัญญาณนั่นเองนะครับ เจ้า ที พี เอส นี่ก็เหมือนกันนะครับ เออผมติดชื่อมานะ จริงๆต้องเรียกว่า Speed Control หรือว่าคันเร่งไฟฟ้านะครับ แต่ผมติดมาจากมอเตอร์ไซค์ ที พี เอส นะครับ อ่ะก็โอเคครับให้เข้าใจตรงกันก็ได้ละครับ ทีนี้ก็จะเป็นปลั๊กตรงนี้ อ่า นะครับ มันก็จะมีสองปลั๊ก ครับ เราก็จะเห็นว่าบังเอิญสีมันตรงเลย แดงเขียวดำนะ แดงอยู่ตรงกลาง นะครับ แดงอยู่ตรงกลาง อ่ะ ผมก็เอาแดงเสียบเข็มหมุดเข้าไป แดง แล้วก็เขียว ก็เสียบเข็มหมุดเข้าไป คุ้นๆเหมือนเราเรียนหัวฉีดเลยเนาะ ตอนที่เช็คนะครับ แล้วก็ดำ แต่มันง่ายกว่านิดนึงตรงนี้ว่ามันไม่ต้องใช้มิเตอร์นะครับ ง่ายๆนะครับ อ่า แล้วเครื่องมือมันก็ถูกด้วย นะครับ อ่า ได้อย่างนี้แล้วปั๊บ เราก็คีบตามสีเลยครับ แดง เขียว ดำ คีบเลย อ่า คีบเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟครับ ไฟจะขึ้น เห็นไฟขึ้นไหมครับ ไฟขึ้นนะ อ่า อัครเดชมา นะครับ อ่า นะครับ เราสังเกตไฟตรงนี้ขึ้นนะ แสดงว่าไฟเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ระวังนิดนึงอย่าให้มันแตะกัน โอเคนะครับ แตะไหม อ่า ไม่แตะนะครับ อ่า บิดคันเร่งครับ เห็นไหมครับ ไฟดวงที่สองนี้จะสว่างขึ้น ปล่อย บิดคันเร่งครับ ปล่อย โอเคครับ เชิงประจักษ์เลย ชัดเจนว่า speed sensor ตัวนี้นะครับ หรือคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้เป็นไงครับ ทำงานได้ปกติครับ เอาดูอีกทีครับ ครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยรถไฟฟ้าถามว่าจักรยานไฟฟ้านี้กับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตรวจเหมือนกันไหม มีทั้งเหมือนและไม่เหมือน ติดตามครูกิตให้ดีๆจะบอกว่าเอ๊ะเหมือนไม่เหมือนตรงไหน นะครับแล้วมีข้อควรระวังตรงไหนอันนี้คือเป็นเพียงแค่คลิปแรกๆที่อยากจะให้ทุกท่านได้เรียนรู้แล้ว มีความมั่นใจว่าเฮ้ยมันไม่ยากนะ มันเป็นเพียงแค่เราไม่รู้นั่นเอง ติดตามครูกิตดีๆครับแล้วเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับอ้าวลองบิดคันเร่งอีกทีครับอัคเดช อัคเดชยากไหม
ไม่
อ่าไม่ยากนะครับเครื่องมือสองร้อยบาทนะครับหรือถูกกว่านั้นนะครับ เข็มหมุด ใช่ไหมครับ ความรู้เดิม ถ้าเราเป็นช่างมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเป็นไงครับโอ้โหจักรยานไฟฟ้านี่เราเปลี่ยนยางก็เป็นเปลี่ยนเบรกก็เป็น ใช่ไหมครับ คิดดีๆครับไฟชาร์จก็ไม่มีไฟจุดระเบิดก็ไม่มีไอ้นั่นน่ะตัวยากใช่ไหมครับไฟเลี้ยวเบรกแต่มันกระจอกอยู่แล้ว แล้วเราแค่รู้ตรงนี้โอ้โหมันก็แทบจะจบแล้วนะ งั้นฝากไว้ด้วยครับติดตามและเรียนรู้ไปกับครูกิตแต่รถไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้ามันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้อาจารย์ทำให้ดูว่ามันไม่ได้ยากเกินไปขอเรียนรู้ไปกับครูกิตแล้วกันนะครับ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าเฮ้ยมันยังวัด ได้อีกเหรอไอ้เจ้ากล่องนี้มันเกินราคาแล้วนะสองร้อยบาทมันรู้สึกจะเกินราคาแล้วนะไปดูว่ามันทำได้ได้อีกครับในคลิปต่อไปครับไปพบกันครับ